ตอนนี้ซื้อไว้ทากันหิวนะคะทุกคน เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเฮา แต่ว่าเราจะไปเล่นอยู่ที่เขื่อนเนาะ เขื่อนอยู่บ่
เขื่อนนะเนาะ
เขื่อนใหญ่ๆ นะคะ เพราะว่าหนูบ่รู้ว่า
เขื่อนหัวนา
เขื่อนกันทรม ศรีสะเกษนะคะ ก็จะมีข้าวแล้วก็มีขนมน้ำนะคะ เอาไปกัน เขื่อนนั่นน่ะเด้ เขื่อนราศีไง ตอนนี้มาตึ้งดึง ตึ้งดึงนะคะเนี่ย กับคุณปู่บัดดี้ของเรานะจ๊ะพี่ๆ มาหาเลาะเล่นก็จะฝนตกเนี่ย ฝนรินอยู่นี่ แต่ค่ะฝนตกกินข้าวข้างนอกบ่ได้ก็นั่งในรถค่ะ กินข้าวข้างนอกไม่ได้ก็นั่งในรถนะคะ รถเรากันแดดกันฝนกันทุกสิ่งทุกอย่าง
เพราะว่า
อ่ะ
เป็นเขาตกปลา
เราได้เอาน้ำมาไหม
นี่
เหรอ ไม่รู้เขาซื้อมา ซื้อมาแล้วอยากมันบ่มี โอเค โอเค คุณปู่พร้อมแล้ว ฝนก็ตกทุกคนเบิ่งเด้อ
ให้บอกคุณบ่เตรียมตัวไปเนี่ย รถคันนี้มันไปเลย
ไปสิหูเนาะ ก็สิเตรียมตัวไว้ มันสิบ่บูดถิ่มบ่
บ่เตรียมตัวไง
โอเค โอเค ไปดูเขื่อนกันค่ะ พี่หอนหมอแบต
ใส่กบ
ไปไป ตอนนี้ถึงเขื่อนหัวนาแล้วนะทุกคน เห็นแต่แจ้งจังปางแล้ว เขื่อนหัวนานะจ๊ะ ยกประตูขึ้นสุดนะคะทุกคน เปิดเต็มกำลังเลยค่ะทุกคน ปกติเขาจะอยู่ลงลุ่มเรา สูงแฮงเนาะพ่อเนาะ จากพื้นนี่ลงหลายเมตรให้นะคะพี่ๆ แต่ว่ามื้อนี้นะฝนจะตกค่ะพี่ เพิ่นก็เลย น่าจะเมือบ้านเนาะ
คิดว่าผมตกปลาอยู่ข้างล่าง
บ่รู้อะ อยู่ข้างล่างแบบใด
นี่ลงไปสิ
อ๋อ เออ แม่นบ่นี่เพิ่นบ่ได้อันนั้น น้ำมันเปิดแฮงเนาะ
น้ำมันเปิดให้ปลาแล่นขึ้นเลย มันบ่ออกัน
แต่บ่มีคนน่ะ ฝนอาจจะตกนี่แหละ วันนี้เพิ่นบ่ได้ลาดพื้นคือทางพุ้นเนาะ ทางพุ้นลาดพื้น เออ อุกกาบาตใหญ่ กระดึดกระดึด ไปเป็นหม่องรัก อิหยังก่อ รักษาพันธุ์สัตว์น้ำนั่นทุกคน แล้วก็มีหม่องให้เช่านอนนั่นด้วยค่ะ ใครอยากนอนอยู่ฝั่งพุ้นมีหม่องให้เช่านอน ชะลอ เดี๋ยวเรากลับรถนะคะ ไม่มีใครเราก็อาจจะนั่งกินข้าวกันเล่นๆ ฝนรินบ่นี่ ฝนไง ฝนไงนะคะพี่ นะคะ หม่องที่เพิ่นให้เช่า แต่บ่ฮู้ว่าจักบาท มีประมาณกับบ่ฮู้ว่าจักห้อง ห้าห้อง หกห้องนะคะนะ เป็นคล้ายๆ รีสอร์ท <laughs> ถ้าใครอยากมานอนก็มาติดต่อนะจ๊ะ หน้าฝนสิตกแล้วคนเขาก็เมือเนาะ ฝนมันตกแฮง ระวังรถด้วยนะ รถมา มันแนมบ่ค่อยเห็นหรอกค่ะ เพราะว่าไฟบ่ได้ส่อง แต่ว่าในสายตาเปล่าแนมเห็นอยู่ โอ้ เบิ่งเขาเปิดเต็มกำลังเลยทุกคน โอ้
ระบายน้ำ
ถ้าไผเคยเห็นที่หนูเคยมาถ่ายทุกคน มันอยู่เลิกแค่ไหน อยู่ลึกเพราะเขาเป็นฝา เป็นเขื่อน เขื่อนใหญ่มากนะคะ นี่เขาก็เปิดเต็มกำลังเลย เพราะว่าน้ำหลาย ต้องระบายน้ำให้ทันนะคะ ที่ก็ถือว่า
10 กว่าประตูเลย
ถือว่าขึ้นหลายเติบเลย เห็นบ่นี่เขา โอ้ เขาปักธงแดงแล้ว น้ำมันเยอะ ถ้าคนเขาก็มีหม่องขายปลานะคะ ทุกคน ทางลุ่มอะ คันน้ำมันมาหลาย บ่ฮู้มันสิท่วมบ่
ท่วม
โอ้
ท่วมเนาะ
น้ำหลายแฮง ฝนก็รินๆ ฝนปรอยๆ นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดนั่งเล่น มันก็จะมีแบบว่าให้จอดรถนะคะ วันนี้ก็เป็นหม่องหาปลา แต่ว่า อุ้ย น้ำขึ้นหลายเติบ อีกประมาณจักเมตร 3-4 เมตรนี่ก็ฮอดหม่องเพิ่นขายปลาละ น้ำขึ้นหลายแฮง มองไม่ค่อยเห็นนะคะพี่ๆ เพราะว่าไม่มีใครเลย มีแต่เรา รถเต่าของเราไปแล้ว รถเต่าของเรา จอด รถเต่าคุณปู่บัดดี้วันนี้ มาจอดเกิงเดิงอยู่ ทุกคน ฝนปอยด้วยนี่ เนี่ยค่ะ ฝนปอย ฝนตกเลย มันแนมไม่ค่อยเห็นค่ะ แต่เขื่อนใหญ่มาก ข้างบนมันกับปิดไฟอะทุกคน แต่ประตูมันเปิดเบิดเลยทุกคนมึง เนี่ยเขาเปิดขึ้นหมดเลยนะคะ ประตูที่เขาปิดนะ นี่ ตอนนี้ไม่เคยเห็นดอก เพราะว่ามันมืด ไฟมันบ่ถึงนะคะ มันจะเป็นเหล็กขึ้นนี่ เลี่ยงสับหลาบไปพูดเลย นี่คือเขาเปิดเต็มเลย ทุกคนดูน้ำนี่ คือน้ำนะคะ มองเดี๋ยวใส่ นี่สายไฟใส่นี่ให้แน่ นี่ทุกคน นี่ แม่นเปิดขึ้นจนสุดเลย
คิดว่าบ้านมันใหญ่มัน
เออ อ่ะ ส่องเบิ่ง โอ้ น้ำเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูก่อน พ่ออย่าฝุ่งสะเด็ดให้นิ่งๆ นิ่งๆ ทุกคน น้ำเยอะมาก พุ่นพุ่นพุ่น ส่องพุ่นนะพุ่น ส่องเบิ่งทุกคน โอ้ย ฝนกะรินแฮงบัดนี้ เออ ฝนรินหนักมากนะคะพี่ๆ โอ้ย มื่น มันหล่มเลยเนี่ย อ่ะ เปิดซ่องให้เห็นประตูนะ
เปิดแบบว่าห่างเลยนะ
ว่าน้ำมันไหลจวดๆ ไปเลยเนาะ แต่มันต้นว่าน้ำเพิ่นบ่นั่นเลยเนาะ อันนิ่งๆ มั้ง ทุกคนเนี่ยบ่ค่อยเห็นดอก เนี่ย เกือบ 100 กว่าเมตรบ่ นี่ทุกคน ประตูบานใหญ่ อ่ะ ส่องประตูเบิ่ง ทุกคนเนี่ยบ่เห็นดอก โอ้ นี่ล่ะประมาณนี้ค่ะ ประตูบานใหญ่แฮง นี่เขามีระบบเปิดปิดของเขา นี่รถคุณปู่ก็จอดอยู่พุ่น ฝนกะริน โอ้ย อุ้ย กบ อย่าเอาเถอะ นี่ อ่ะ โอเค โอเค
แม่น้ำมูล
แม่น้ำมูลค่ะทุกคน คือเห็นหอนขากะปู ไผลากกะปูมาเลี้ยง
เขาบ่ได้ เขาบ่มาตก เพราะว่าหยัง เขาเปิดประตูขึ้นเบิด
แม่น มันมีหม่องเลย ใช่ จุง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  นี่ วันนี้คุณปู่ไม่มีคนมาเลยนะคะทุกคน มันฝนตกเนาะ นี่จ้า นี่ค่ะ นี่มันอยู่ที่เขื่อน มันมองไม่เห็นคำไฟมันบ่ชัดแจ้ง เนี่ย หนูก็จะถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะ ว่าจะมานั่งเล่นซิวๆ แบบนี้แน่กับฝนตกริน คุณปู่พร้อมมาก ฝนตก <laughs> มันมืดค่ะ มันมองไม่ค่อยเห็นในโน่นน่ะนะ รถเขาแสงไฟมาเขาอาจจะเห็นอยู่ทุกคนบ้าง นี่นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นเขื่อน ประตูเขาเปิดน้ำมันไหลลืดๆ เลย เขาก็เลยบ่มาสิเบ็ดแหละ เรือฝนตกนี่แหละ เขาก็เลยบ่มา คุณปู่ดากเดิงนะคะ เดี๋ยวคอยสิมา แม่น น้ำมาวน เดี๋ยวมื้อหลังหนูสิมารีวิวว่ารถหนูมีหยังแหน่ ที่แบบอุปกรณ์ของเฮาจังซี้นะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวนะคะ นี่ว่ารถเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง พร้อมแคมปิ้งหรือเปล่านะคะ นี่มีอีหยังแหน่
สบาย อยู่ได้สบาย
หกบ่นี่
หกกันเนาะ
อันนี้คือกล่องอุปกรณ์ที่เครื่องครัวของเรา เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งว่า เออ รถเฮามันมีหยังมีหยังแหน่นะคะ ทุกคน
ตอนนี้ยังเฮ็ดบ่แล้ว
เออ ขาดเหลืออีหยัง อันระบบน้ำนี่กระถังนี่แหละค่ะทุกคน เออ ประมาณนี้นะคะ พี่ไม่ได้มีอะไรให้ดู เพราะมันมืดมาก มามืดเลยค่ะ
ว่ามาธุระ มา
แม่น มาธุระแล้วก็เลยเดี๋ยวมื้อใหม่เขาสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ อาจจะมาตะเวนแน่นะคะทุกคน นี่ อาจจะมานั่งกินข้าวอยู่แถวนี้เด้อ ไปแล้วค่ะ